ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้คนสูงวัยได้มีโอกาสกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดช่วงก่อนปีใหม่ครับ เดินทางมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะ วันนี้ก็ วันพุธที่ 22 แล้ว ก็ มาถึงบ้านก็น้ำประปาไม่ไหลครับ น้ำประปา ปีนี้ทำไมหมดเร็วจังก็ไม่รู้ ก็เลยต้องให้ทีมช่างมาเจาะบ่อบาดาลครับ ก็เลยจะมา พาชม เจาะบ่อบาดาลที่หมู่บ้านนะครับ มันไม่มีน้ำมันอยู่ไม่ได้ ก็ต้องเจาะบ่อบาดาลครับ น้ำประปามันไหลค่อยมาก ยังไม่ทันจะถึงปีใหม่เลย น้ำไหลค่อยแล้ว เลยต้องเจาะบ่อบาดาลเพิ่ม เดี๋ยวมาตามดูกันครับ เจาะบาดาลใหญ่ ลงมือ กันแต่เช้าเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 22 ธันวาคม ใกล้ปีใหม่ละ หาน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีน้ำรดน้ำต้นไม้ เคลียร์พื้นที่ เจาะบ่อบาดาลครับ รถกำลังเข้าแล้ว เตรียมน้ำไว้ก่อน เข้าหน้าแล้งไม่มีน้ำรด มะละกอ ติดลูก กล้วยก็ติดลูกอยู่ มีอยู่เครือหนึ่ง ใบเหลียงก็กำลังงาม เจาะบ่อบาดาลนี่จะตายไหมเนี่ย มะยงชิดกำลังออกดอก โอ้มะยงชิดกำลังออกดอกเต็มเลย เจองานนี้เข้าดอกร่วงแน่มะนาวเดี๋ยวจะขาดน้ำต้องเจาะบาดาลไว้หน่อย เข้าหน้าแล้งเดี๋ยว ไม่มีน้ำรด ต้นมะนาว หน้าแล้งน้ำไม่ค่อยมี เสาวรสยัง ล้มหมดเลย เตรียมหาน้ำไว้ก่อน เข้าหน้าแล้งนั้นน้ำไม่มี ตายหมด เริ่มแล้วสตาร์ท การขุดเจาะ ทีมเจาะบ่อบาดาลในจังหวัดมหาสารคามครับ ก็เริ่มแล้ว เจาะบ่อขนาดท่อ5 นิ้วนะครับผม ทีมช่างก็กำลังลงมือนะ ตอนนี้เจาะไปได้1 ชั่วโมงแล้วครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ดูว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วก็จะเจาะกี่เมตรถึงจะเจอตาน้ำ แต่เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ เริ่มถึงชั้นหินแล้วครับ อันนี้ 11:30 เจาะไปตอน 8:50 เริ่มถึงชั้นหินแล้ว ต่อความยาวท่อหัวเจาะ หลังจากเจาะมาตั้งแต่8 โมงกว่าตอนนี้ 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงแล้ว เริ่มมาถึงชั้นหินแล้ว เพราะว่า พอถึงชั้นหินมันก็จะเจอตาน้ำนะครับเลยชั้นหินลงไป พอเลยชั้นหินลงไปก็จะถึงตาน้ำแล้ว จะเจอตาน้ำง่ายๆไหม เลยชั้นหินไปแล้วจะเจอไหม เดี๋ยวมาตามชมกันนะครับว่าจะได้เจอตาน้ำกันตอนกี่เมตร ผ่านชั้นหินลงไปแล้ว ตอนนี้เที่ยง20จาก 8:20 9:20 10:20 11:20 เที่ยง20 4 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว4 ชั่วโมงผ่านไป ในการขุดเจาะบ่อบาดาล ท่อขนาด5 นิ้ว เริ่มหัวเจาะหมุนตอน 8:20 ตอนนี้เที่ยง20แล้ว หลังจากเจาะเสร็จอัดอากาศลงไปไล่น้ำขึ้นมาเริ่มใสแล้ว น้ำเริ่มใสแล้วครับ ใกล้จะเห็นสายน้ำจริงๆแล้ว ผ่านการอัดอากาศมาสัก พักแล้ว เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่อัดอากาศลงไป ไล่น้ำขึ้นมาเริ่มใสแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับเจาะบ่อบาดาล ผ่านชั้นหินลงไปที่38 เมตร ตอนนี้อัดอากาศไล่น้ำอยู่ มีน้ำเจอตาน้ำแล้วเริ่มใสๆแล้ว ก็ ผ่านไปด้วยดีครับ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด ช่วงก่อนปีใหม่ พอดี น้ำประปามันน้อยปีนี้น้ำไม่ค่อย น้ำประปาไม่แรงอ่ะหยุดไหลบ่อย ก็เลยต้อง เจาะบ่อบาดาลใหญ่ ไม่งั้นต้นไม้ขาดน้ำแย่เลย มะนาวติดลูกเต็มเลย แต่ว่าพอขาดน้ำก็ เหี่ยวครับผลไม่สวย หลังจากเจาะบ่อบาดาลมาทั้งวันตั้งแต่ 8:30 จนตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง จะ 2 โมงแล้ว มาชม ต้นไม้ใบหญ้ารอบบ้านก่อน ละมุดก็ติดลูกอยู่ แต่ไม่ค่อยเยอะปีนี้ มะนาวสิดกมาก มะนาวแป้นพิจิตร เต็มต้นเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มะนาวแป้นพิจิตรครับปลูกไว้รั้วข้างบ้านเนี่ย ออกลูกเยอะ กินไม่หวานไม่ไหว เก็บว่าหลังจากเจาะบาดาลตั้งแต่ 8:30 ตอนนี้ จะบ่าย 2 โมงแล้ว เริ่มอัดอากาศลงไปแล้วครับ สรุปจบที่38 เมตรครับเจาะลงไปที่38 เมตรผ่านชั้นหินลงไปก็ น้ำ เจอตาน้ำแล้วครับ ตอนนี้กำลังอัดอากาศไล่ น้ำอยู่น้ำใสแล้ว เดี๋ยวก็ได้ใช้งานละ มะนาวกำลังดกเลยครับ ชมพู่เพชรห่อไว้ พอได้อยู่ ก็ ติดไม่เยอะปีนี้น้ำมันน้อยขาดน้ำ ก็เลยต้องเจาะบาดาลใหญ่ จะได้เติมน้ำให้มันหน่อย สมมติก็ไม่โตเลยครับ น้ำมันไม่ถึง ปีนี้ นะครับบ่อบาดาล เริ่มหัวเจาะตั้งแต่ 8:30 เสร็จ 4:30 ได้ใช้น้ำแล้วทีนี้ น้ำบาดาลไหลแล้ว ตั้งแต่ 8:30 4:30 เสร็จ ต่อท่อต่อปั๊มเรียบร้อยแล้วครับ น้ำแรงดี ภารกิจวันนี้ เรียบร้อยครับน้ำบาดาล38 เมตร ท่อ 5 นิ้ว เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คนสูงวัย ไม่ได้มีเจตนาจะอวดร่ำอวดรวยหรืออวดอะไรทั้งนั้นนะครับแค่มาแชร์กัน ขอบคุณเพื่อนๆในช่อง ทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกัน เดี๋ยวอีกวันสองวันจะไป ตั้งเครื่องสูบน้ำ ที่ทุ่งนา ดูว่ามันจะมีปลาไหมบ่อที่ขุดดักไว้ที่ทุ่งนาพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็น้ำลด เราก็จะไปสูบน้ำออกแล้วก็ไปดูว่ามีปลาไหม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อน น้ำบาดาลเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ